เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม คุณทักษิณ ชินวัตร หรือคุณโทนี่ วูดซัม อดีตนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมวงสนทนาใน Care Talk X Care Clubhouse หัวข้อหมูแพงของแพงค่าแรงถูก ตู่บ้งเกินคาดพินาศทั้งประเทศ โดยกล่าวในตอนหนึ่งว่าปัญหาหมูแพงวันนี้หมูเป็นโรค แม่หมูตาย ฉะนั้นไม่มีหมูที่จะขุนให้พอตามตลาดบริโภคในเมืองไทย ตอนนี้ในเมืองไทยมีสองอย่างคือ ระยะสั้นต้องยอมนำหมูจากต่างประเทศ ระยะยาวคือเร่งเอาแม่พันธุ์หมูมาให้รายเล็กรายกลาง โทนี่วูดซัมยังกล่าวถึงปัญหาเฉพาะหน้าอีกอันหนึ่งว่า พอรู้ว่าหมูราคาดีขึ้น ก็มีการกักตุนโดยระบบห้องเย็น ตนทราบมาว่ามี สี่ถึงห้า เจ้าที่มีห้องเย็นเก็บหมูได้ สามถึงสี่ แสนกิโล กักเก็บหมูได้นานถึง หก เดือนขึ้นไป ตรงนี้น่าจะมีการคุยกันขอให้ปล่อยของออกมา ในขณะที่เรารอนำเข้าและรอหมูรุ่นใหม่ที่โตซึ่งจะสรุปได้ง่ายดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้ามส่งออกให้ห้องเย็นปล่อยหมูออกมา สอง นำเข้าหมูจากต่างประเทศ สาม เอาแม่หมูมาให้รายเล็กรายย่อย ช่วยเหลือให้เขาพอใช้ขณะเดียวกันก็ต้องลดต้นทุน เช่น ภาษีอะไรที่ไม่จำเป็นก็นำออกไปก่อน ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะนำเสนอตรงนี้ไปจัดการ แทนที่จะนำเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทที่กระทรวงพาณิชย์ไปซื้อไก่แพงมาขายถูก มันไม่ช่วยอะไร ผมว่าเสียดายตังค์เปล่าๆ คุณโทนี่วูดซัมกล่าวค่ะ